อีหลีกัน คนมีหัวธุรกิจการค้าเนี่ย ไปหมกเอาแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่บ่
เอาน้ำมา
เอาน้ำแข็งก็ได้
เออ น้ำแข็งใส่คลิปเด้อ เอาน้ำในน้ำแข็งมาใส่
เอาน้ำแข็งสามก้อน
เออ น้ำแข็งครับพี่น้อง โอ้ย
บ่ขาดนะครับ ขาดเกียร์ต่ำเลย ขาดแต่ต่ำ
บ่แม่นลุงหญิงเด้
เอารสดีใส่ก็ได้นะอาจารย์ ให้รสดีใส่ มันสิบ่เด่น
มีเงาหน่อยหนึ่งเนาะ เอาแบบนี้ละครับ
รัดรัดรัดตอนใบมะกรูดก็บ่เด็ด ตำแบบ
ตำแบบมักง่ายหยาบๆ ไปเลยนะครับ เอาแบบนี้เลย ส่วนนี้นะครับ ไส้ปลานะครับ ที่ผมล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ
โอนตะหลิวมาเนาะ
ผู้ใส่
เอาเนี่ยมันขูดยาก โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย หอม ปุ๊บ พอ
ขั่วไส้ปลามื้อนี้ โอ้
ปลา
คักเอามาเลย
อีหลีกัน คนมีหัวธุรกิจการค้าเนี่ย ไปหมกเอาแล้วก็แล่นขาย ขายปิ้งไก่ตำบักหุ่งหมกละ 30 30 ขี้ปลา
ห่วย
ให้บ้านเฮามักซื้อกินดีคือหยังนี่
ลงทุนหน่อยเนาะแม่นบ่
เออ ว่าแต่หมกขี้ปลานี่ปั๊บโลด
ของแซ่บเลยเดี๋ยว
เอาไปพูดหลายบาทเลย
เอาไป เออ ตั้ง
ห้องเฮาก็ถ้วยหนึ่งหลายนะสนุก นอนบ่หลับกินหลาย
โอ้
เออ โอเค
น้ำมาใส่หน่อยนึงมันสิไหม
ถ่ายคลิปอยู่ บ่ว่าง
เดี๋ยวน้ำมา
เอาเบียร์กรอกลงไปเลย
เอาน้ำแข็งใส่บ่
เอาน้ำมา
เอาน้ำแข็งก็ได้
เออ น้ำแข็งใส่คลิปเด้อ เอาน้ำในน้ำแข็งมาใส่
เอาน้ำแข็งสามก้อน เอาสามก้อนสามอันอะ สี่ก็ได้
ลูกของน้องมอน
เออ นั่นล่ะ สูตรทีเด็ด
โอ้ย คักเอาใส่อีกเพื่อน
เอาไปคลิปเดียวเนาะ
คลิปแบบว่าเอาน้ำแข็งใส่เลยสูตร น้ำแข็งครับพี่น้อง โอ้ย
ยอดเลยมัน
ออกปลา
เอาคนมันสิไป
เฮ้ย
นะ
ไม่ใส่ตัวมันแก๊สตัวห่อหม้อนี่
ยัง ยัง
ใส่ปลามีแต่น้ำ
ปิดก็เป็นตำนี่เนาะ
จักหน่อยมันเดือดขึ้นน้ำท่วมทีบท่วมเดือนไปเลยนะ
นี่อะไรตำตอน
ใส่ได้อยู่
บ่รู้ใส่รสดีก่อน ใส่รสบาดพร้อม ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายๆ นี่มัน
ใส่หลายแซ่บหลาย
อย่าขี้แพงกัน ขี้แพงมันบ่แซ่บ
หน่อยพี่น้อง โอ้ย ขี้ใส่เนาะ เคียงกล้อง
เออ เดี๋ยวหักใส่ขี้กว่า
ใส่ขี้กว่า
ย่านบ่ถืกใจก็เลย
เออ ใส่ผงนัว
ได้แล้ว
เออ
ใส่
ว่า
อันนั้นนำก็ได้เด้ ใส่กะเพรา ใบกะเพรา
อ๋อ ผักอีตู่ก็ได้ครับ ใส่กะเพราก็ได้
อยู่ห้อง
ไม่เอาหรอก กับข้าวเยอะมากเลย
นี่ล่ะ ปลาแดกหน่อยนึงพี่น้อง ปลาแดกเจ้าใดมันแซ่บ เจ้าเดียวกันเลย
อ๋อ ใส่ เทใส่
ไม่เอา กับข้าวเยอะ
เทใส่ แต่ละพี่บอก
เออ โตน้ำปลาร้าหน่อย
น้ำปลาร้า เออ ความนัว ความ
กินข้าวแล้วเนี่ย
ไปเดินจะมาว่าเราสิชิม
เอาจะซ้อน สองซ้อนพอ
สองซ้อนครึ่งซะ
สองซ้อนครึ่งเนาะ เพราะมันหลาย
มันหลาย อ๋อ
พี่น้อง น้ำปลาขาดบ่ได้ ใส่ลงไป กินแล้วบ่ได้ เก็บสารพิษ
ไม่ใช่เอาหรอก พอแล้ว กับข้าวเยอะ
พอแล้ว บักหลาย มันกับข้าวหลาย
เอา คนมึงรู้บัดนี้เป็นไง
มันอยู่คนละฝั่งกับมัน ใส่นั้นมันไก่ได้นะ โอ้ บ่ได้ฮ้อน
คน
เห็นมันเดือดเลย จึงคนจัน
มันมาดึก มันมาดูอะ ขนาดว่าเฮา
โอ้ น้ำแข็งเนาะ ขัวใส่น้ำแข็งไปเลยพี่น้อง
พอ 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 อย่าเล่นมันหลาย มันสิมุน
ก็แบบน้ำมาอยู่ มันผสมมามื้อนี้ มันจะว่ามันน้ำส้มแห้ง
ลงไปตาอย่างของนั่นแหละ แซ่บกันยุ่งอยู่ห่างออก
เนี่ยเนาะเผ็ด แช่ไปสักก่อน
นี่ครับ
มันฮ้อนกว่านี้มันจะไหน ก็ใหม่ว่าเป็นหยัง แบบได้มันมืดอยู่แล้วนะ
จะยังคืออะไร
หลายอยู่
ใส่ต้นมันก็หลายแต่ว่า
แบบนี้
น้อง
แต่ว่าเผ็ดไหมครับ บักแตงกินกับ
นี่เลย เป็นเพิ่มน้ำอีกบ่ มันจงลงเลยมาบัดนี้
จิ้มจิ้ม
น้ำหลายปานนี้
เดี๋ยวนี้กินข้าวหรอก
น้ำหลายเนาะ บัดน้ำที่ใดได้หลายเนาะ
น้ำอยู่ในไส้มันเนี่ย
ที่ใดได้จัดเราล้างไปแล้ว
เราล้างมาแล้ว น้ำไม่เข้าไปข้างใน เจ้าใส่นี่คงกับเสาไทยแล้วนี่
เราก็มาตัด
อีกหน่อยหนึ่งคงกับเอาละ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ตอนสุดท้ายมันโตพี่น้อง โต ก้นบัด
ยังบุกอยู่เลยอาจารย์
ไม่ใหญ่มากหรอก
มาก บ่ได้ อะไร เออ โอ้ ได้แซ่บ สุดๆ แล้ว